เฮ้อสุดยอดไปเลย นี่มันยังเวล3อยู่เลยเหรอวะ ฮะ ฮ่าวยิ้มเลยนี่ผมบอกเลยผมยิ้มเลย มารอบนี้เอาดีๆละนิมเฟียมิติกไฟตึงๆ potion ด้วยเอาจัดไป ใส่นี่เลยไหมใส่ขาวเลยไหมใส่ขาวเลยไหมใส่ขาวเลยไหมจริงๆถ้าเกิดว่ามันเป็นแค่สีขาวแล้วเป็น5ดำอะผมว่าน่าจะ work อยู่นะ ได้เลือด100แต่ว่าประเด็นคือได้ 4% HP แต่ว่าจริงๆตัวเนี้ยHP ไม่ได้สูงอยู่แล้วแต่ว่าเราก็ใส่ของก็ใส่ดีไหมวะ มาฟ็อกผมแนะนำให้ใส่2แว่น1ช้อนครับส่วน moveset เล่นแล้วแต่ชอบเลยแต่ไม่แนะนำให้ผสมนะให้เล่นสายได้สาย ผมใช้ rune เลือดโอเค มา ใส่เลือด ใส่เซตนี้ไปเลยเขียวขาวดำ เพิ่มเลือดเข้าไป เน้นถึก อึดถึกทน โอ้สุดยอดแพ้แล้วผมแพ้แล้วผมแพ้บอกเลยก้าวไกล is the best พรรคการเมืองที่ผมชอบมากในตอนนี้ แต่ว่าถ้าเขาเข้าไปถ้าเขาผมจะโหวตให้เขาหวังระหวังให้เขาได้เป็นรัฐบาลแต่ถ้าเขาเป็นรัฐบาลแล้วเขาไม่ดีผมก็พร้อมจะตามมาด่าเหมือนกัน <laughs> แต่ตอนนี้ผมไม่มีทางเลือก <laughs> พลังประชารัฐก็เฮียแล้ว <laughs> เมมเมอร์อะไรทำไมมันแพงขนาดนั้นวะน่ะ โอ้โหพลาดเสียดาย เย้ย ทำไมมันสีวะคุณจิตวัฒน์ทำไงขึ้นสีวะเนี่ยโอ้ my god อย่าตัดคลิปผมได้โปรด เอ๊ะ นี่ไง เนี่ยคุณจิตวัฒน์ไม่ยอมโซนกลางให้ผมขึ้นสีดีๆแต่แรกไงมาแย่งคลิปผมทำไมฮะ ผิดนะเนี่ยเล่นผิดนะเนี่ยเล่นผิดจริงเล่นผิดจริง report ครับ ไปดังไงใช่ ไม่เมื่อกี้เล่นผิดเมื่อกี้เล่นผิด report ครับ ฮ่าฮ่ามีติดไฟตึงๆเตรียมละบึมบัมบึมบัม โอ้โหวิ่งอัดหน้าเลยวิ่งตัดหน้าเลยอ้าว ยาวเลยยาวเลยจริงยาวเลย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 โอ้โหตึงๆครับ เฮ้ย มันจะเกินปุยมุ้ย บอกซิว่านายเล่นสายบีมฮ่าสายดูดเลือด แปลกๆละ อ้า ฮ่าสวยงาม โคตรโชคดีช็อตนี้ เชิญปิดป้อมได้เลยครับท่านอาจารย์ครับ เวทป่าได้นะจริง <laughs> มันก็จริงๆมันเวทป่าได้จริงอ่ะเพราะว่ามันค่อนข้างผิวมาก damage ก็มี CC อาจจะไม่มีนะแต่ว่า sustain สูงสายเนี่ย โอเค โอ้โหเลือดเต็ม <laughs> เลือดเต็ม สุดยอดไปเลย นี่มันยังเวล3อยู่เลยเหรอวะ เรากดเลนเขาโหดหรือว่ายังไงวะเนี่ยชักไม่มั่นใจละ โคตรผิวโคตรยังผิว ทำไมเซอร์ไนท์มันเก็บเรียบเลยวะ แปลกๆเนี่ยเซอร์ไนท์มันเอาหมดเลย มันคือ speeder จริงครับ ฝึกเล่นกับบอทยังวืดมันต้องค่อยๆฝึกพัด แต่ถ้าไม่ถนัดก็ไม่แนะนำให้เล่นนะเพราะว่ามันค่อนข้างเฉพาะตัวอยู่อะ ไม่ใช่ว่าพี่เล่นได้แล้วเราก็เล่นได้คือแบบอาจจะถ้าเรารู้ว่ามันไม่ใช่ทางของเราอย่าไปฝืนเล่น โอ้สวย โอ้โห โคตรเก่งอ่ะผมบอกเลยสายเนี่ยโคตรยังเก่ง เฮ้ย สิงผิดคนแล้วจริงโอ้โหพวงมาลัยอ๋อ FallDy เสียใจเลย เฮ้ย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 กูพูดเล่น <laughs> กูพูดเล่นเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอเคโอเคเออลาปาดีสุดเพื่อน to be fair to be fair ลาปาดีสุด ไอ้กูเกรงใจจริงๆนะเมื่อกี้พูดเล่นเนี่ยสวัสดีทัศน์ มันต้องฝึกเยอะหน่อยทัศน์สำหรับโซโลอาร์คอะ แต่เก่งนะเอาจริงๆ เร็วแล้วจะลงล่าง ต้องการเบอร์12เฉยมาแล้ว FallDy มาแล้ว ฮะ ฮ่าวยิ้มเลยอย่างนี้ผมบอกเลยผมยิ้มเลย <laughs> มันเลื่อนสายดูดเลือดบีมอ่ะ ไอ้นั่นน่ะไอ้บานะดูดเลือดบีมเฉยเลย แล้วอะไรคือได้แค่น็อกเดียวอะผม ข้อเสีย Hyper Voice ตรงนี้แหละครับมัน skill ทิศทางมันชัดเจนเกินไป โหมันชิบหายผมพูดเลยสายเนี่ยแม่งมันชิบหาย โคตรดีเป็นสายที่โคตรดี โอ้โห นิดเดียวอ่ะเสียดาย เกินไปปะเนี่ย โหแม่งเกินไปปะเนี่ย แม่งไล่แบบโซโลอาร์คหนีอ่ะ ไอ้ยังเป็นผมผมก็หนีอ่ะที่เจออย่างเงี้ย ยากว่ะ อ้าว เฮ้อเซอร์ไนท์กู เลือดน้อย 100% จริง หยาบละผมบอกเลยงานนี้เราหยาบละ ผมไม่รู้ timing ยูตัวนี้แล้วผมแม่งทำแล้วผมแม่งยูผิดไปด้วย โอ้ชิลดีว่ะ ชิลมากเลยนะจริงๆโอเคไม่ชิลละ โหโห เฮ้ยผมกด potion ไม่ออก อ๋อ โอ้แต่ถึกนะไอ้ถึกแบบถึกน่าเกลียดมากอะโซโลอาร์คลำโคตรเหนื่อยเมื่อกี้ผมพูดเลย โอ้โหทีมเขาเหลือยาโดรันกับบานะแล้วบานะบีมแบบนี้โอ้สบาย ถ้าบานะเล่นสายพายุเราอาจจะแพ้ <laughs> แม่งโดนยาโดรันจับเลยคือแบบเป็นปัญหาจนยาโดรันต้องจับอะยาโดรันบอกกูไม่ไหวกับมึงละไอสัตว์ตายซะ บีลีลีลีบีเรื่องนะ ลีครับถือว่าผมขอ <laughs> ขึ้นแทนลูกรักตัวใหม่บ้าคนอะไรมีลูกรักหลายตัว โอ้ชิลมาก ไอเซอร์ไนท์โดนเลฟอร์ซาตีตาย <laughs> What เซอร์ไนท์กู เอ้ยเอาเรื่องนะเอาเรื่องนะ ขอบคุณคุณทีแท็กด้วยสำหรับการกด Membership นะครับผม เฮ้ยไม่ได้ไง MVP ไม่จริง เซอร์ไนท์กู <laughs> เฮ้ย damage เยอะนะครับของดีจริง ของโคตรดีผมพูดเลย เล่นง่าย ถึกด้วย damage มีวิ่งไว ไล่มัน ว้าว
ใครชอบคลิปวิดีโอคลิปนี้นะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe ด้วยนะ อย่าลืมไปดูในเพจ Facebook ด้วยนะ โอเคนะ แล้วเจอกันนะครับผม บ๊ายบายครับ